เมื่อคืนก็ปิดโทรศัพท์แล้วก็นอนเต็มอิ่มคืนแรก
ไม่เสพสื่อไม่เสพอะไรเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ ยังค่ะยังเพราะว่ารอให้ขอบคุณสปอนเซอร์เสร็จก่อน <laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวก็เหมือนว่าทางกองจะให้กลับไปเตรียมของเพราะว่าก็มีคิวที่จะซ้อมมีคิวที่จะซ้อมเรียนเต้นเรียนร้องต่อเลยค่ะเพราะว่าติด T-Pop
ที่ยังไม่อยากเสพสื่อเพราะว่าอะไรลูกไม่อยากอ่านคอมเมนต์ไม่อยากดูโซเชียลเพราะอะไรคะ
หนูมันก็ค่อนข้างที่จะมีกระแสสองทางอะค่ะคือว่ามีในทางที่แบบว่าลบบ้างแล้วก็ในทางที่บวกบ้างใช่ค่ะแต่ว่าน้องอยากแบบว่าทำขอบคุณสปอนเซอร์ให้เสร็จก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ <laughs> เดี๋ยวมันจะนอยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการป้องกันตัวเองมากกว่าค่ะหมายถึงว่าเรากลัวว่าเราจะทำหน้าที่ออกมาได้ไม่ดีมากพอใช่
แสดงว่าเหมยก็รู้ตัวเองใช่ไหมว่ายังรับมือกับเรื่องนี้ยังไม่ได้100%แน่นอน
ก็ถือว่าทำใจรอประมาณนึงค่ะทำใจรอว่ามันอาจจะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ใช่ค่ะ
ได้ แล้วคิดว่าตัวเองจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงเอ่ย ถ้าเสพถ้ารู้คอมเมนต์หรือรู้ feedback อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เลี้ยงจะพูดกับหนูเสมอว่าให้หนูยอมรับตัวเองค่ะหมายถึงว่าให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับในศักยภาพตัวเองถ้าเราผิดเราก็แค่แก้หนูก็ยอมรับนะคะถ้าหนูผิดหรือหนูไม่ดีตรงไหนหนูก็ยอมรับตรงนั้นนะคะ <laughs> แต่ว่าสิ่งที่หนูควรทำก็คือหนูก็ต้อง ปรับแล้วก็แก้ไขในจุดนั้นเหมือนตะกี้พี่อิงฟ้าก็เข้ามาหาแล้วว่าโอเคไหมก็แสดงว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแรงเพราะว่าหนูก็ได้เปิดโซเชียลหนูจะเปิดเฉพาะการลงงานเปลี่ยนโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเห็นอยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ได้เสพเยอะขนาดนั้นพี่ฟ้าก็เดินเข้ามาให้กำลังใจก็บอกว่าหลังจากนี้คือเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เขาได้เห็นศักยภาพของเราเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ คะแนนก็เป็นเอกฉันท์หมายถึงว่าเสียงขั้นมากฉะนั้นหนูก็ไม่ต้องกังวลว่าหนูไม่ดีหรืออะไรยังไงเพราะว่าพี่ฟ้าบอกแล้วว่าพี่ฟ้าก็ยืนยันว่ามันก็ยังคงเป็นหนูอยู่ใช่
ให้เหมยมองตัวเอง ว่า เราคิดว่าสิ่งที่เราค้านสายตาสำหรับคนอื่นนะคะคือเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย
หลักๆน่าจะเป็นเรื่อง body ค่ะแล้วก็การตอบคำถามซึ่งหนูก็รู้ตัวเองดีว่าเมื่อวานพอมันตื่นเต้นตอนแรกหนูก็คิดว่าตัวเอง ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองจะไม่เข้าคิดว่าเอ้ยเรา top 10มันก็เกินพอสำหรับเรามากๆแล้วเพราะว่าธงแรกที่เราปักก็คือหนูก็ไป T-Pop ส่วนที่พอเก็บตัวได้หนูก็รู้สึกว่าตัวเองทำอะไรได้เยอะมากขึ้นแล้วเราก็คิดว่าประกวดครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ต้องไปให้สุดหนูก็เลยปักธงที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆหนูเชื่อว่าทุกคนหวังมงแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับในตัวเองก่อนว่าศักยภาพของเราอาจจะเข้าสูงสุดได้ top 10หรือว่า top 5มันอาจจะได้แต่มันคงยากมากๆหนูก็เลยทำใจโอเคน่าจะต้อง top 10แต่พอจับมือกับจินนี่เราก็บอกน้องว่าน้องจินนี่ <laughs> ก็ฝากต่อด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็นเราเอง แต่ว่าพอเข้าปุ๊บก็ประกาศ T-Pop ก่อน ตอนประกาศ T-Pop ตอนแรกหนูคิดว่าถ้าสมมติจะเข้าห้าหนูก็คงได้ไปพักแบบนั่งทำสมาธิ ก็คือประกาศ T-Pop ต่อเลยหนูก็ไปดีใจกับ T-Pop อยู่ <laughs> สมองก็คือไปหมดแล้ว ตอนนั้นก็ตอบไม่ตรงคำถามค่ะ
มารู้ตัวตอนไหนว่าตัวเองตอบไม่ตรงคำถามบนเวทีนี้สติกลับมาหรือยัง
ตอบเสร็จรู้เลยค่ะ
อ่ะ
ไอ้ตรงที่บอกว่าส่วนแล้วก็ขอบคุณค่ะ
ในส่วนที่บอกว่าส่วนแล้วก็ขอบคุณค่ะคือคำตอบในหัวหนูคือหนูจะบอกว่าส่วนสิ่งที่เราแข็งแรงคือองค์กรของเรามีผู้บริหารและความแข็งแกร่งนั่นคือความมั่นคงของ MGI หนูว่าจะพูดอย่างนี้แต่ว่า
แต่เวลาหมด
ใช่ค่ะพอเหลือไปเห็นเวลาปึ้งโอเคขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนั้นเราคิดไหมว่าเราจะตุ๊บแน่นอนหรือว่าเข้ารอบหรือเผื่อใจไว้แล้ว
ก็เผื่อใจไว้เลยค่ะพอตอบเสร็จปุ๊บก็แบบมันอีกนิดเดียวก็จะตอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่มันเป็นเวลาแค่ไม่กี่วิแล้วสมองเรามันกังวลว่ามันจะหมดเวลาแล้วเราก็เลยส่วน งับไปเลย
เพราะว่าต้องยอมรับว่าแบบอ่ะพอหนูตอบแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะเขาทุกคนก็คิดแล้วว่าเหมือนเป็นการเขวี้ยงมงเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็ ก็ฝากความหวังกับน้องจินนี่ <laughs> ก็คือแต่น้องจินนี่ก็บอกว่าเฮ้ยหนูไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยก็คือคุยกันแต่ว่าหนูก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นก็ถ้าผลมันจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าผลมันจะออกจากใครเราก็ยินดีเพราะว่าน้องก็คือคนที่สวยแล้วก็เก่งมากๆส่วนเราเราก็ทำเต็มที่ในทุกโอกาสของเราเพราะว่าหนูไม่ได้อยากด้อยค่าตัวเองเพราะว่าอุ๊ยฉันอ้วนอ่ะฉันน่า ฉันไม่ทำหรอกคือไม่คือถ้าตรงเนี้ยถ้าป๊าป๊าว่าผ่านหนูก็ใช้ทุกโอกาสให้เต็มที่แค่นั้นเองค่ะ
อย่างบอสบอกว่าจะพา น้องเหมยเนี่ยไปโมนาเนี่ยศัลยกรรมน้องเหมยแบบรู้สึกอยากจะทำอะไรบ้างอะค่ะกับใบหน้า
เรื่องหลักๆก็น่าจะต้องลดน้ำหนักให้เห็นโครงหน้าก่อนค่ะเพราะว่าลดให้ลีนเลยแล้วก็ส่วนเรื่องแก้มเรื่องโครงหน้าก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เพราะว่าเหมือนหนูทราบมาว่าคุณหมอคุยกับหนูว่ามันจะต้องเห็นโครงหน้าก่อนเพราะว่าถ้าทำเลยเราไม่รู้ว่าพอมันลดลงแล้วมันจะเบี้ยวหรือว่ามันจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แต่คุณหมอบอกว่าผ่านเขี้ยว
เหมยก็อีกหนึ่งประเด็นเรื่องคำถาม ประเด็นเรื่องคำถามที่เขาถามเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์แต่เราไปตอบเรื่องการศึกษา อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นไวรัลในกลุ่มนางงามมาก
ใช่ค่ะ คำถามเนี้ยคือหนูก็ ซ้อมกับตัวเองมานะแต่ทำไมหนูไม่คิดหนูอาจจะคิดไปเรื่องแบบอยากให้แกรนสร้างค่ายเพลงแล้วก็ผลักดันอะไรอย่างนี้ไปเลยแต่หนูคือตอนนั้นสมองหนูมันปิดจริงๆแต่ว่าหนูอะเป็นคนที่แบบเชื่อแว็บแรกในหัวตัวเองแต่แว็บแรกมันเป็นแว็บแรกที่แบบ <laughs> ไม่น่าเลย คือตอนนั้นน่ะหนูอยากตอบไปว่าก็นี่แหละค่ะคืออยากใช้ความสามารถของตัวเองแล้วก็อาจจะสร้างเป็นค่ายเพลงของแกรนแล้วก็ผลักดันให้แบบว่านู่นนี่นั่นไหมแต่ว่าทำไมแว็บแรกมันต้องเป็นสิ่งนั้นก็
มีหลายคนบอกว่าการศึกษาไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ค่ะก็รู้ตัวก็ยอมรับตอนนั้นก็โอเคเรา มันก็น่าจะ ลองสิ
ปัญหาหลักๆจากการตอบคำถามบนเวทีที่ตอบมาแบบนั้นคืออะไรอะคะ
<laughs> ใช่ อ๋อเอา
ตื่นเต้นหรืออะไร
หูดับเลยค่ะ
ไม่ได้
<laughs> คำถามคืออะไรนะหนูไปถามสกิดพี่หมอพี่หมอค่ะเอ้ยพี่พาด้าคำถามคืออะไรนะ <laughs> ก็คือตอนนั้นมัน อาจจะต้องโทษตัวเองนี่แหละเพราะว่าหนูไม่มีสติใช่มันหลายอย่างมากเพราะว่าเราก็ได้รางวัล T-Pop มาปุ๊บก็เดินเข้า blocking เลยแล้วก็
ถ้าย้อนเวลากลับไปตอบคำถามใหม่ได้อยากจะตอบว่าอะไรคะเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่จับต้องได้
หนู
เป็นรูปธรรม
พี่คะ
มงกุฎนางงามลูก
<laughs>
จับไว้ก็ได้ค่ะ
ถือก็ได้ค่ะเออหนูถือเลยใช่
โอเค
อ่ะ
ถือเลย
เหมือนจับไมค์ตอบคำถาม
อ่ะ
โอเคต้องถือ
ไหม
<laughs> คือหนูว่าหนูเป็นคนที่พูดเก่งร้องเพลงเก่งหนูก็เลยอยากหนูอะพยายามหาโอกาสในการที่จะทำเพลงทำซิงเกิลมาโดยตลอดซึ่งหนูขาดแค่ผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาแล้วก็มาให้โอกาสซึ่งณตอนนี้แกรนก็ประกาศที่จะหา T-Pop หนูก็อยากใช้เสียงของหนูและความสามารถของหนูในการสร้างค่ายเพลงแล้วก็เซ็นสัญญากับองค์กรผลักดันให้ทุกคนได้เข้าถึงในค่ายเพลงของเราเยอะมากขึ้นประมาณนี้เลยค่ะที่หนูซ้อมมาแต่ว่าการศึกษามันมาจากไหนก็ไม่รู้ช่วยเอาออกไปทีค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าน้องๆในประเทศไทยของเราหรือว่า เด็กที่รุ่นใหม่ก็ค่อนข้างที่จะสนใจในเรื่องเต้นเรื่องร้องเพลงเยอะมากขึ้นซึ่งหนูรู้สึกว่ามันอาจจะตอบโจทย์กับองค์กรแล้วก็ในปีนี้ค่ะ
แล้วคุณพ่อที่อยู่ที่อิสราเอลที่เราบอกว่าคุณพ่อยังไม่กลับบ้านได้มีโทรมาหาเราบ้างไหมคะ
หนูยังไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยค่ะใช่แต่ว่าคือทักไปบอกครอบครัวว่าหนูทำได้แล้วนะแต่ว่าส่วนเรื่องน้องสาวกับเรื่องคุณพ่อคือเดี๋ยวหนูเคลียร์ทีหลังใช่ค่ะ แต่ว่าตอนแรกๆแม่ก็โทรก่อนที่จะถึงวัน final บอกว่าเรื่องน้องจะเอายังไงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่างั้นขอให้หนูมีงานเป็นหลักเป็นแหล่งก่อนได้ไหมเผื่อว่าหนูถ้าสมมติหนูจบตรงนี้แล้วหนูไม่ได้หนูก็ จะส่งไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้หาไว้ก่อนแต่ พอได้แล้วถ้าสมมติหนูได้เข้าบ้านแกรนจริงๆอันนั้นหนูรับผิดชอบน้องไหวหนูก็จะได้ส่งน้องต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็เป็นอะไรที่เราทำได้แล้วเราก็เลยทักบอกว่าหนูทำได้แล้วแต่ว่าทุกอย่างที่หนูรับปากไว้หนูก็จะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะชีวิตหนูหลังจากนี้ค่ะวางแผนตัวเองไว้ยังไงบ้างโอเคแหละกระแสมันยังไม่หายไปแน่นอน ในท่ามกลางกระแสที่ยังโจมตีเราอยู่หรือแบบ ยัง ไม่โอเคกับเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะหนูคิดว่าหนูจะยังไงต่อหลังจาก
มัน หนูรู้สึกว่าลำพังหนูคนเดียวหนูทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับแล้วก็พัฒนายอมรับแล้วก็แก้ไขในจุดที่ตัวเองผิดพลาด เหมือนที่พี่อิงฟ้าบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้วลืมทุกอย่างไปแล้วก็หยิบจุดที่เขา บอกว่าเราต้องแก้ไขอะไรหยิบจุดนั้นมาให้เรา พัฒนาตัวเองขึ้นคือเราไม่สามารถไปบอกทุกคนว่าฉันทำอันนี้ได้นะ แต่เราต้องทำให้เขาเห็นใช่ค่ะ
ให้เขายอมรับ
ใช่ค่ะ
ในหนูเวอร์ชันใหม่
ใช่ค่ะ
อืม
สุขภาพจิตตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างคะเครียดแค่ไหน
สุขภาพจิตตอนนี้ก็ยังมีดีใจอยู่ค่ะเพราะว่า หนูยังไม่ได้เข้าอาจจะมีแบบว่า กลัวเพราะว่าไม่กล้าเข้าโซเชียลแต่ยังไม่ได้รับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างใช่ค่ะ
ก็ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายฝากขอบคุณแฟนๆหรืออยากฝากขอบคุณใครแบบ
ก
พูดถึงคน็ที่ให้กำลังใจและคนที่ไม่เข้าใจด้วยก็ได้คนที่ยังไม่ยอมรับอย่างนี้ดีกว่า
เออ
โอเคค่ะก็อันดับแรกก็ต้องขอบคุณด้อมของหนูทั้ง4ด้อมที่ support แล้วก็ที่ให้กำลังใจที่คอยช่วยเหลือมาโดยตลอดแม้กระทั่งวันนี้หนูเข้าไปเห็นว่าก็ donate กันฉ่ำเลยขอบคุณที่รักขอบคุณที่เอ็นดูหนูแล้วก็สัญญาว่าชีวิตหลังจากนี้จะคว้าทุกโอกาสให้ดีทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่หายไปไหนแล้วก็ทุกคนอย่าหายไปจากหนูนะคะเพราะว่า plan ตอนนี้ก็คือเกาหลีรออยู่นะคะฝากติดตามผลงานที่จะเข้ามาของหนูด้วยแล้วก็ฝากถึงพี่ๆที่แบบว่าโอเคอาจจะติชมน้องบ้างก็หนูก็จะทำให้ดีที่สุดจะพัฒนาตัวเองก็จะปิดจุดที่พี่ๆแนะนำมาแล้วก็ฝากเปิดใจให้หนูหน่อยนะคะ <laughs> ฝากเอ็นดูหนูหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ